โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น resource เอาเล่นอันนี้อันนี้นะครับ สามารถเอาไปเล่นในการเอาชีวิตรอดได้นะครับผมก็เดี๋ยวจะหาว่าผมแบบว่าเฮ้ย ทำไมทำ resource pack มาแต่ พี วี พี วะเฮ้ยเพราะมึงเล่นแต่ พี วี พี หรือเปล่าอ่ะก็อันนี้เอาแบบเอาในชีวิตรอดได้นะครับ ก็สามารถไปสร้างบ้านสวยๆได้เลยนะครับ ก็คือคิดแค่ว่ามันมันมันเปลี่ยนแค่จากมีขอบไม่มีขอบครับแค่นั้นเลย ก็คือไม่รกตาขึ้นนะครับ โอเค อันต่อไปกันเลย อันนี้นะครับมันจะเป็นไม้ที่แปรรูปแล้วมันเหมือนกับว่าทำให้เหมือนกับเราสบายตาขึ้นในการเล่นครับ ก็จะประมาณนี้ออกแนวอนิเมะอนิเมะไม่ใช่อนิเมะดิเขาเรียกว่าไม้อะไรวะ
การ์ตูนครับน่าจะการ์ตูน
ออกแนวลายการ์ตูนนิดนึงนะครับ มันก็ดูราบราบรื่นตามากขึ้นนะครับ ก็ แล้วก็ทำให้เกมลื่นขึ้นนิดหน่อยด้วยนะครับ เพราะว่าอ่ารายละเอียดมันค่อนข้างที่จะน้อยลงนะครับ
หากทุกคนกำลังมองหาเพจจำหน่าย ไอ ดี อาร์ วี และ Free Fire ขอแนะนำเพจนี้เลย เพจ Time Noi ชอบมีหลากหลาย ไอ ดี ให้เลือก มีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่น มีทั้ง ไอ ดี แอค skin มีทั้ง ไอ ดี เน้นตัวละคร และมี ไอ ดี ปืนเจ็ดหรือว่า ไอ ดี เน้นชุดในตำนาน มีหลากหลาย ไอ ดี ให้เลือก สามารถเข้าไปเลือกดูกันก่อนได้เลยนะเครดิตดีปลอดภัยแน่นอน
โอเคครับ สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Time Noi นะครับ แล้วก็อยู่กับน้องเนมอีกครั้งนะครับ กับการรีวิวอ่า resource pack แล้วก็แจก resource pack นะครับ ใน part ที่สี่เลยใช่ไหมน้องเนม
ใช่แล้วครับ
โอเคครับผม ก็วันนี้จะมี resource pack อะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ จะน่ารักหรือว่าจะ อะไรก็ไปรอดูกันได้เลยนะครับ ไป let's go อ่าโอเค สวัสดีครับ ก็อันแรกนะครับจะเป็นขนแกะนะครับ จากที่รอบที่แล้วมันเป็น อ่าแบบรูปแกะใช่ไหมแล้วทีนี้มันเหมือนกับว่ามันมันเพราะถ้าใช้ขนแกะกับโมอา มันจะเหมือนกับว่าลายตานะครับในการที่ มันมีบางบาง map ที่มันแบบว่าอย่างเช่นมินิเกมมันก็จะแบบลายตานะ เพราะว่ามันจะแบบใช้ขนแกะบ้างใช้คอนกรีตบ้างนะครับ ก็รอบนี้ก็เลยเปลี่ยนว่าให้ขนแกะเนี่ย แค่บ่งบอกให้ได้ว่าเป็นขนแกะก็พอนะก็จะเป็นขนแกะจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็มีทุกสีนะครับรอบนี้ อ่า ใช่ไหมครับน้องเนม
ใช่แล้วครับแถมทำให้
อันนี้
เออมันช่วยมันช่วยให้แบบ เกมลื่นขึ้นนิดหน่อยนะครับ
อืม อ่าขนแกะ
เพราะว่า texture มัน
อันนี้คือขนแกะใช่ไหมครับอันอันที่อยู่ตรงเนี้ยข้างในสุดและข้างล่างนี่คือพรมถูกต้องไหมครับ
ดูราบเรียบ ใช่แล้วครับ
อ่า โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น resource อันนี้จะเป็น resource pack อันแรกนะครับ ที่เป็นขนแกะที่ อ่ะเวอร์ชันใหม่แล้วกันนะครับ ก็เรียกเป็นเวอร์ชันใหม่ไปเลยแล้วกันนะครับ ก็โอเคครับก็อันต่อไปกันเลย โอเคครับ ก็อันต่อไปนะครับก็จะเป็นกระจกนะครับผมก็จะเป็นทั้งกระจกแบนและกระจก เหลี่ยมเลยนะ เพราะว่าอันนี้นะครับก็คือจะถูกเอาขอบออกนะครับ เพื่อไม่ให้แบบว่า แบบ เหมือนกับบางทีเราจะกุ้นหงิดใจว่าเฮ้ยทำไมมันมีขอบวะในการวางถูกต้องปะแต่รอบนี้เราเอาเอาขอบออกไปเลยนะครับ ก็ จะลดเรื่องตรงนั้นออกไปนะครับ ก็จะดูสวยขึ้นใสขึ้นนะครับ แต่ก็ถ้าใครเอาไปเล่นมินิเกมนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่า มันใส่จนมองมองแทบไม่เห็นเลยนะครับ ถ้าไม่สังเกตตรงนี้ก็คือแทบไม่เห็นเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ กระจก ก็จะมีทุกสีเหมือนกันครับ ก็จะมี อ่า สีขาว สี สีเทาปะไม่ใช่ นี่เทาอะ
สี อืมน่าจะอ๋อสี
สี สีสีเงิน
สี gray เออ
สี สีเทา gray คือเทา
เออก็เทานั่นแหละ
นั่นเนี่ยสีเงินเหรอ
แล้วแล้วก็ gray เหมือนกันครับแต่ไอไอไอ้อันที่แล้วมันเป็น light gray
อ๋อ light gray เทาสว่างโอเค
เทาสว่าง เทาเข้ม อันนี้เทาเข้มเหมือนกัน
ก็ ก็เอาเป็นว่ามีทุกสีอะครับตรงนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่แบบว่า เอาเล่นอันนี้อันนี้นะครับ สามารถเอาไปเล่นในการเอาชีวิตรอดได้นะครับผมก็เดี๋ยวจะหาว่าผมแบบว่าเฮ้ย ทำไมทำ resource pack มาแต่ พี วี พี วะเฮ้ยเพราะมึงเล่นแต่ พี วี พี หรือเปล่าอะก็อันนี้เอาแบบเอาในชีวิตรอดได้นะครับ ก็สามารถไปสร้างบ้านสวยๆได้เลยนะครับ ก็คือคิดแค่ว่ามันมันมันเปลี่ยนแค่จากมีขอบไม่มีขอบครับแค่นั้นเลย ก็คือไม่รกตาขึ้นนะครับ โอเคอันต่อไปกันเลย โอเคครับผมก็อันต่อไปนะครับจะเป็นไม้แปรรูปนะครับผมก็ อันอันข้างหลังนี้ก็คือจะเป็นไม้ต้นฉบับนะครับ ก็มันไม่ใช่ไม้ต้นฉบับมันเขาเรียกว่าไม้ก่อนแปรรูปนะครับ ก็อันนี้จะเป็นไม้โอ๊กไม้อะไรนะอันนี้ไม้อะไรวะ
อันนี้ไม้ spruce
สกูต
อันนี้ไม้ birch อันนี้ไม้ jungle ครับ แล้วก็อันนี้ไม้ dark oak อันนี้แมงกรูฟอันนี้ซากุระ cherry oak อันนี้ bamboo หรือต้นไผ่ครับ แล้วก็อันนี้ crimson stem แล้วก็ dwarf stem แล้วก็
แล้วก็ซาวาน่า
อาซาเลียอาซาเซีย
ครับ
ล็อกเออประมาณนั้น
ก็ฮะ แป๊บหนึ่งนะอ่ะโอเคครับก็ ไม้อันนี้นะครับก็จะเป็นก็คือไม้แปรรูปที่แปรมาจากไอ้พวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะถูก ยกเว้นอันนี้ครับ อันนี้เป็นไม้ไผ่ ไม้ไผ่อันนี้เราจะเขาเรียกว่า ตกแต่งแอนิเมชันให้รู้ว่ามันคือไม้ไผ่นะ เพราะว่าสีมันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับไม้ขาวแล้วก็ไม้โอ๊กนะครับ ก็เลย อันนี้นะครับมันจะเป็นไม้ที่แปรรูปแล้วมันเหมือนกับว่าทำให้เหมือนกับเราสบายตาขึ้นในการเล่นครับ ก็จะประมาณนี้ออกแนวอนิเมะอนิเมะไม่ใช่อนิเมะดิเขาเรียกว่าไม้อะไรวะ
การ์ตูนครับน่าจะการ์ตูน
ออกแนวลายการ์ตูนนิดนึงนะครับ มันก็ดูราบราบรื่นตามากขึ้นนะครับ ก็ แล้วก็ทำให้เกมลื่นขึ้นนิดหน่อยด้วยนะครับ เพราะว่าอ่ารายละเอียดมันค่อนข้างที่จะน้อยลงนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็มี Resource Pack แค่สาม Resource Pack นี้แหละครับ ที่เราได้ทำการ เอามาไอ้นี่นะครับ เนาะมีมีไหมรวมนี้มีแค่นี้
มีแค่นี้ครับ
อ๋อโอเคครับ ก็ใครสนใจนะครับ ก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะครับผมที่ Discord นะครับ หรือว่าจะเป็นใต้ลิงก์ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็คือจะเป็นที่แอปแดง YouTube นั่นเองนะครับผม อ่า ก็ไปหากันดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับผม ต่อไปอยากให้เป็น Resource Pack อะไรก็ลองคอมเมนต์เล่นๆเอาไว้ได้เลยแล้วกันนะครับ ถ้าพวกผม พอศึกษาแล้วพอทำพอทำกันได้ก็จะมาทำให้นะครับ เพราะพวกผมบางทีพวกผมก็ไม่ไม่เหมือนว่าความคิดก็เริ่มตันๆนะครับ กับการที่ว่าทำ Resource Pack อะไรดีนะครับ ก็เลยแบบทำให้มันออกมาช้านะครับ ออกมาน้อยนะครับ แรกๆออกมาเยอะเพราะว่าเราเพิ่งทำแรกๆครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มตันละ <laughs> โดยโดยโดยเฉพาะกูเลย โอเคครับ ก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ แล้วก็ผม Time Noi และ
เนมคุงซีเฮดครับ
ครับ ก็วันนี้ก็ขอจากลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย โอ้ย ใครใครอยู่มุมกล้องวะ <laughs> โอเคครับ บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบาย
ไปเลยโกโอ้ย กระจก